ไปกูแล้ว
เพิ่มไปเพิ่มไปไปแห่งข้าวอย่าง <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เที่ยงบ่ายแล้วพี่น้องจ้าเฮ็ดงานกันเออเฮ็ดเวียกกันยังบ่แล้วพี่น้อง กะหิวข้าวเนาะเที่ยงบ่ายแล้วก็มาแกงหน่อไม้แกงไก่พี่น้องจ้า อืมตอนแกงกันอยู่คลิปเคยหลาอยู่คลิปน้องสละยังบ่ฮู้เลย น้องเอิญกำลังตักอยู่พี่น้องเอิญ
สบายดี
โอ้วันนี้เจ๊ดำสวยจัง
โอ้ยขอบคุณนะคะที่ชม
ตังอยู่ครบ เอิญจะตักเบิดเอิญเพราะว่าข้าวเจ้ายังหมอหนึ่ง บ่ทันหุงแล้วหาก็ไปเสียบตะกี้นี่
อ้าวกูไปตัวกับน้องเจ้าหละมื่อน่ะลงมาอัน
เฮาไปเสียบ
น้องเจ้าหละว่าเจ๊ดำเอฟซีว่าเจ๊ดำน่ะสวยทำผมอยู่
อืม
เออ อันน้องเจ้าหละว่าท่านผู้ได้ส่งอันนั้นเจ๊ดำสวยเลยโอนตังให้ด้วย
อืม
เจ๊ดำไปทำบ่อย
แกงหน่อไม้สีมือเฮาเองพี่น้องแต่เจ๊ดำเป็นคนตื่มเกลือ อยู่ แกงไก่นะของเจ๊ดำพี่น้อง เจ๊ดำแกง
โอ้โห น่ากินจังเลย อันนี้แกงไก่ ราด
อืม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 
เอาออกนะแม่นี่เขาจะเอาตัวนี้ ตกซะเนาะ
ไม่ใช่ถ้วยตักแกงไก่บัด เอาเอง
เอาบ่ต้องเอาถ้วยใหญ่นะ
เด้นั่นน่ะนะ
ๆอย่าง
เดี๋ยวพ่อกันตอนแซ่บตอนกินนะพี่น้องผูกไอ้กับน้องก็เต็ม
ตั้งอย่างละถั่วเลยนะเออ
ฮะ
อันน่ะอยู่พี่น้อง
เอาถั่วใหญ่ๆตั้งอย่างละถั่ว
สามผ้าพี่น้องจ๋า เข้าเข้าเข้า ผูผ้าหนึ่งอยู่ทางผูพี่น้อง เตียงผ้าหนึ่งพี่น้องจ๋า เฮาเราผู้เฮ็ดกินละอิ่มแล้ว เฮาบ่อยากซะตำเมี่ยงโคกหนึ่งพี่น้องแกงหน่อไม้หม้อหนึ่ง แล้วก็แกงไก่หม้อหนึ่งเจ๊ดำซีมือเจ๊ดำพี่น้องจ๋า
เป็นอะไรปะ
<coughs>
แกงไก่แกงหน่อไม้
อาตีนฟาดแล้ววะ พอมึงนั่งตะหมอบบ่อันนั้นน่ะโอ้ย
แกงหน่อไม้แกงไก่ ตำหมัก
หมู่พนังคัดตะหมาดเพราะว่าบ่คัด
กำนันย่านเมีย เมียไว้เมียไว้นางสุภาพ
มุยไผตีไผยังเลยเนาะจักอิหยังแซ่บอิหยังบ่แซ่บเนาะ แกงไก่น่ะอีดำ
ตั้งแต่เช้าต้องปัญหากับมา
แกงหน่อไม้น่ะ อัน อีดำเป็นคนปรุงข่อยเป็นคนแกง
สดเด้อยัน แซ่บแห้งแล้วทุกคนปากบ่
<coughs>
แต่จริงกันนะเพิ่นนะ ไอ้นี่คือนางกักแล้ว
ตีนเห็ดเข็ม
เดี๋ยว เป่าหน่อยได้
ถีบลงมานะเจ๊ดำอย่าถีบลงมานะ
ลูกเคยกินก่อน ลูกเคยกินก่อนว่ามันคือสดครับเธอมัน
แกงหน่อไม้กินกับข้าวเจ้าอ่ะข้าวเจ้าพะยังหุงอยู่
หน้าปุยมึงหันไปผูก
ลืมหุงตอนน่ะพะยังพากันเฮ็ดเวียกลืมไปหุง
บ่ได้ลูกเคยกินหมด
หาคน
สดบัดกินกิน
ไปดิพี่น้อง
นั่งต้องร่องบึ้ง
กินกันได้ช่วยเลยพี่น้อง
หมู หมู
ถาม ไผนี่ล่ะบ่ เฮ้ย ลองมึงลูก
บักพริกมาน้ำสุดตลาดเด้เฮ้ยสุดบักอื้อเด้ บักพริกหลอ
ยำรวยรวยอื้อลืด ผมบวกแล้ว
กูบ่ทางไหน
บวกลอย
เอาออกกันสิเด้ยผ้าโตกต้นนั้นนะ ผ้าโตกตำเหมียง
คือว่าเบาซินกินสองเทื่อล่ะ
คายขี้หน้าน้องเคยหรอวะเนี่ย
เจ้ายันบ่มืด
เขาทั้งได้ย่างทั้งได้เบิดเอิญจากกันในเด้อ
เจ้ายันเขาบ่มืดบ่นี่
ไอ้เอาบ่วงเข้าไปนะบ่ ไอ้กับว่าจะชนะตัวนี้นะ
เงียบว่ะกระบุ กระบุ ยายเงิงพวมสดแกงหน่อไม้อ่อนๆอย่าเว้าตลกเด้อ มันสิขึ้นสมอง เมื่อวานเนี่ยผัดนั่น อันหัวควันอันเส้นได้สีดำบ่
จะซีเด้อเมียขอเด้อเฮ็ด แซ่บมาแซ่บ
สอนมาแล้วพี่น้อง
โดยโดยแกงหน่อไม้สิหวดหนายไอ้ดิน
คือบ่เอานอนไปเป
ตอนกินนี่บ่ให้ว่าแม่นบ่
บ่
เฮ็ดไปข้ามจ้างลูกล่ะ
เคยสดคือเต็มคำเลยบ่พอเฒ่าเฮ็ดเป้าว่าว่า
แกงแล้วเพิ่นไปนั่งเว้าเจออยู่
ใส่ยาเบื่อ ชิ้นเห็นอยู่ดอกป้าใส่หยังกันเนาะชิ้นเนาะ แกงหน่อไม้นะ
จักล่างบ่ล่างมือครับ
จักทั้งจกทั้งอีหยังแหละ ตอนเห็ดก็ได้
จักไผบ่ไผแล้วบ่หมดผู้คนเนาะ
เข้มแหละน้ำตาลตัก
เขาไปใส่น้ำตาล
เออน้องเอาบวง
เอาไปใส่น้ำตาลทำบ่กิน
ไก่ไก่ไก่ล่างเขานี่
ใช่แล้วค่ะ
ระยะจำมาหมักบ่
ผ่าน
ไก่ช่อง
เมื่อยลายก็เมื่อวานพี่น้องจ้า
แม่นบ่ให้ให้ผู้น้อยใช่น้ำตาลมันแก่
ปัง
ไก่ในเฮือนเลยให้ผู้น้อยจะแม่นอยู่
กินบ่ได้ กระลำ
บอล
แกงแกงตักเผ็ดแกง
มื้อนี้คือบ่เฮ็ดนะ
จอยมันคือบ่เขาไปกินมึงกินข้าวแล้ว
บ่มือได้ก็ตามมันอยู่ไกลเรื่องเรานี่บ่ค่อยดอก
น่ากินได้แต่คอย
โอ้ยลายก็ไก่แล้วกระโตก
ใหญ่เหมือนเจนอาแดงปลาว่าน่ะนั่งได้อยู่
น้องแทน
มีแต่คน
ดังคนงาม
นั่งได้อยู่หกคนในนี่นะ
ตีในกว่าเนาะบ่มีผู้ตียังเลย
โคตรโคตร
ที่หนาเขาเจ้าอยู่เว้ยกิน
เจ๊น่ะแดงจะล้างมือหรือบ่เห็นหนังอยู่หม่องเก่างูย่อปลาเขามางวดเขาเลย
นั่งมองเก้าสามคน
อืม
ตักทีเดียวเด้อแกงเด้อ
บ่บ่แม่นป่งห่างเลยแหละ มันป่งห่างเลยดิยังบ่งมมึงอยู่เออ แล้วบ่แล้วว่าบ่ได้จกเบิ่งเออเพื่อฮอดมื้อแลงจกเบิ่งเด้อมันสิป่งห่างอืม
ไก่ก็คือแต่ว่าเขาจะเลี้ยง
เมื่อวานเนี่ยตั้งต่อตั้งแต่หัวเมื่อวานน่ะหัวอีหลีอหลอ
เป็นน้องจา
สั่นยังอีกแล้วลูกสั่นไม่ข้างอีกแล้ว
ในบ้านแต่ว่าเขาเลี้ยง
เดี๋ยวเราก็จะถ่ายคลิปรวมๆภาพเลยนะพี่น้องเนาะเอาไว้สนิทก่อนตอนกินข้าวพี่น้องจ้า เฮ้ยมึงไปนั่งข้ามข้างแฮงเลย หลังจาก หลับท่านเขาแล้วพี่น้องจ้าก็เฮ็ดเวียกต่อ อีหยังน่ะโจ้ยหนาว สิอบ
แม่นี่แม่ นี่แม่
ส่งโทรศัพท์ไปโทรศัพท์มาแต่มันบ่แม่น
ห่ออันนี้พี่น้องเบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะมาให้พี่น้องมึงดูอันนั้นน่ะ อันนั้นช่วงเฮ็ดกันน่ะอันนี้ตำเมี่ยงข่าเด้อพี่น้องเด้อตำเมี่ยงข่าเลยแล้วห่อใส่อันนี้น่ะสิบอันอ่ะพับดูน้องเยี่ยม นี่ พับพับพับแต่อันนี้สิบอันเนาะนับเด้สิ แล้วก็เฮ็ดพันอันพี่น้องเอ้ยพันห้อยเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่สู้
ใส่ประมาณสำนี
แม่นแล้วเนาะพันอันห่อละสิบอัน เด้เด้
ผับคือโหตุนี่โอ้พันอันนี้อัน
แม่นนี่พันนี่เยี่ยม พันอันเลยนี่เขาเฮ็ดนี่แต่ห้าก็ได้ร้อยนี่ ยังอีกเก้าร้อยอัน ตกตะลึงไหม คิดว่ามันง่ายเมื่อวานนี้ก็อาทำจนสิตำโปงยังยังแหน่วะได้ยังแหน่วานนี่ จอกห่อหมากได้ทุ่ง แล้วก็ห่อห่อยาน่ะบ่พันละครึ่ง <laughs> จนมาแล้วมื้อนี้ กอกยา พี่น้องเอ้ยนี่แหละนี่ มันบ่ได้ง่ายๆอ้าว ไป แต่รับท่านเขาแล้วก็มานี่แหละพี่น้องจ้ะทางนั้นก็เฮ็ดกระทงกันพี่น้อง
อุ้ยอย่าส่งเขาบ่ให้ส่งเขาว่า
อืม
โอ้ยบ่ได้ส่งลงเฟซ
อืม รับทานอืมรับทานเว้าไปแล้ว
ฮะ
ทางนี้กับพ่อใหญ่พามกับพ่อดีแท็ก
พี่เบี้ยว สบายดีพี่น้องคนเพิ่นว่า
เฮ็ดกระทงเก้าห้องแล้วก็กระทงหน้างัวจักอันเฮ็ดกระทงหน้างัวน่ะพี่อ้าย
โอ้ยบ่เป็นดอก สี่เจ
สี่อัน
สี่ทิศเพิ่นสี่เจ
อย่ามันเหี่ยวเอาน้ำใส่นี่เด้อมันแหแดดแห้ง
สิสิน้ำใส่ครับ โอ้ยกำนันญาติเมียอยู่แล้วเนาะขนาดนี้
แล้วเบิ่งไปจนหิวข้าวบ่ไปหายาถ่าน หายาถ่านบ่ได้ง่ายคือหายาพ่อกับยาคู่ติเนาะ ยาถ่านหายากนะพี่น้องกูมื้อยาถ่านคือฝั่งไทยคืออิหยังยามหาหรือเจ้าอาวาส เฮาก็บ่ฮู้ <laughs> เจ้าอาวาสบ่ เมืองเฮามีฮอดห้าคนอยู่บ่เมืองไชยภูทองเฮา
สามสามองค์ สองสาม
เมืองหนึ่งก็สิมีหลายหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ น่ะมีสามหนึ่งว่าซั่น อ่าเมืองสองคอนเด้เมืองสองคอนมีห้า อันเมืองเมืองหนึ่งน่ะมีจักหมู่บ้านเนาะ
โอ้ย
สิบกว่าหมู่บ้านบ่ เออตามนั่นแหละพี่น้องจ้า
อาจารย์ครับมันเพิ่นก็ สิส่งวันที่เท่านี้เด้
ไผ
อาจารย์ครับ อุดมไซ
สิให้เป็นยาสิให้เป็นยาฐานนะ
สิส่งขึ้น
เออสิแยกออกจากเมืองไชยภูทองนะไปอยู่เมืองสองคอนนะ อืม นาจารย์กับอุดมไซว่าซั่น สิ
สามบ้าน
ตะกี้เขาอยู่เมืองไซไซภูทองเด้
สามบ้านที่ย้ายไปนั่น
นี่เด้พี่น้องทางนี้ก็ยังเฮ็ดซอเฮ็ดทุ่ง
เออบ้าน ดู
โดย
อุดมไชนะอาจารย์
เอาขออนุญาตถ่ายคลิปจักหน้อยพี่น้องจังสิไปหยิบเมี่ยงซอยเขา
เออตะกี้มันก็อันนั้นเนาะตะกี้ก็อยู่เมืองไชยภูทองสองคน
สงครบนละแทนกับสงคร
เอาผ้ามาดูสินบ่สิน
ยังลูก
เอาผ้าขาด
ลูกเรา
ผ้ามานุ่งให้อันนั้นเด้สินผ้าขาดนะ
ผ้ามานุ่ง ผ้าอันนั้นแล้วอยู่ในในแล้ว
เสื้อผ้ายังมีอยู่ในไหนเดี๋ยวนี้
โตบ่ได้นุ่งอะเด้
บ่ผ้าขาดผ้าอันนี้แหละ
มันนุ่งอะไรอย่าง
เออ
นุ่งให้คนนะ
นุ่งให้อันนั้นเด้คนหามน่ะ
เออ
เออ
อันผ้าตัวนั้นเด้ตัวเป็นใบอันนั้นเจ้าน่ะ
อัน
มันมีอยู่บ่บ่
เสื้อขาดแพ็กกิจกามาโลด
แพร่
แพ้นี่นะนี่
ก็ได้เป็นแพร่เฮาบ่ได้ใส่นะแพร่
แพ้นี่ก็พอตัดนี่นี่นี่
แพร่บางๆก็ได้แพร่
เออ
อืม
เอานี่ลุงว่าเอาอันแพ้นี่
แพ้นี่ก็ได้
บ่มี
บ่แพ้ยังก็ได้
บ่เสื้อขาดท่านก็ได้มันเสื้อขาดนั้นนุ่งให้ซ้ำซองนี่นี่
เสื้อขาดก็ได้ บ่คือเห็นก็มันนี่เห็นนี่น้อยหนึงนี่
ไม่ใช่ใหญ่ดอกซ้ำซองนี่
หืมอีแม่เอามานะกะ
ได้จักร้อยเลย
เอามีสอเย็บทุ่ง
เออตัวนี้ตัวเขาหยิบซอยหยิบทุ่ง
โอ้อีน้อยๆนี่มันมาซอยบ่อีน้อยๆนี่ซื่อ
ซอยนอน
หือ หือโอ้ยนี่ นี่
สบายดีป้าลุงมาเลย
นี่นี่ โอ้ยเป็นตาสั่ง
นอน
เสือดำนุ่งจะผ่านเนี่ยมันถิ่มแล้ว อยู่แดนกกสาววน กกเล็ก
<coughs>
ใครไปมาบักกี่ยังไม่จะสัก
ได้จักร้อยได้ยายทุ่งนะเออสอนะ
ฮะก็ได้หา
ป้าแต่สาวๆ
ผู้เด้อเนาะ
ต้นนี้ยากกว่าทุ่งเนาะ
เออเพื่อ เพื่อชิมาบัก เน็บปรับเน็บปรับ
เอออันนี้มัน
บักอันนี้เพื่อจะมาเน็บเก้า
เก่าบัก แถมใส่ใส่คูซีอีก
เบิ่งท่านางรถพี่น้อง
ยังเหลือแต่ยังเหลือแต่ทุ่งกับอันนี้แล้ววะ
แม่น
อืม กะตอนนี้ก็บ่ายๆเลยแหละพี่น้องเอ้ย
กับข้าวหมาก
กับคำว่าคันอยากแล้วไวก็ต้องเฮ็ดไวเนาะ
เออ คิดว่าจะต้อง
กะเศร้าเมื่อยไปในโตนำ ถ้าก็สิลาเด้อพี่น้องสิไปเฮ็ดซอยเขาก่อนพบพ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องดีแท็กในเด้อพ่อแม่พี่น้องช่องเจสแดกขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ คำติชมพี่น้องจ้าสำบายดี